กองทุนครับ
สวัสดีครับ สิบหกพฤศจิกาสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม
หรือว่าศาลาอเนกประสงค์ครับกลางชุมชนหมู่สิบของเราเนี่ยนะครับ
พระที่ท่านเห็นคือพระสายสองของบ้านกุดละลม
ถือว่าเป็นการประชุมครั้งใหญ่นะครับเป็นวาระที่สำคัญ
ตำบลหนองนาแซง อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ
กับเกี่ยวกับสมาชิก กับทุกๆท่านนะครับ
ใส่บาตรร่วมกันที่นี่ครับผมตลาดกลางบ้านครับท่านครับ
ที่ได้รับทราบครับในรอบปีครับ แล้วก็มีการ ชำระเงินกู้ยืมครับ แบบใดครับต้องชำระแบบใดครับ ทาง ประธานกลุ่มครับเป็นการชี้แจงให้พี่น้องได้รับทราบครับ ครับอย่าลืมนะครับให้มาเข้าร่วมประชุมให้ได้ทุกท่านครับ ครับเน้นหนักครับ ที่สุดก็คือผู้ที่ทำการกู้ยืมนะครับอย่าให้ขาดครับให้มาให้ได้ครับให้เข้าร่วมประชุมให้ได้ครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ได้ประชาสัมพันธ์
ยายใส่บาตรไหมครับยาย
ไปรอบนึงแล้วล่ะครับแล้วก็รอบนี้ก็เลย ถือโอกาสประชาสัมพันธ์อีกครับ
ใจเย็นครับยายไม่ต้องเฝ้า
ในเวลาประมาณครับใหญ่เกินสองโมงเช้านะครับกับยางซ่ากับบ่เกินสองโมงครึ่ง ครับให้มา ให้พร้อมเพรียงกันครับใหญ่เกินสองโมงครึ่งครับเพราะว่าตามเวลานัดหมายก็สองโมงแหละครับ เพียเละๆซ่าๆแน่ก็ใหญ่เกินครึ่งชั่วโมงครับกินข้าวกินน้ำแล้วก็ให้พี่น้องครับออกมาร่วมประชุม ครับที่ ที่ทำการกลุ่มครับขอชี้แจงครับในการประชุมครับเกี่ยวกับรายการกองทุนหมู่บ้านของพวกเขา ครับ ครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็คือ ทางธนาคารครับของธกส กับเพิ่นก็มีการประชุมนะครับอยู่ที่วัดศรีอุดม กับในมื้อนี้ครับเวลาประมาณสามโมงครึ่ง กับอยู่ที่วัดศรีอุดมนะครับ ผู้ที่เป็นสมาชิกครับของทางธนาคารธกส
สาธุ
ครับก็ให้ ไปเข้าร่วมประชุมครับแล้วก็ไปเข้าร่วมรับฟังนะครับ อยู่ที่วัดศรีอุดมเวลาสามโมงครึ่งครับอยู่ที่วัดนะครับเพราะว่าทาง ธนาคารธกส สาขาเมืองพะยาแล กับเพิ่นก็ได้ ชี้แจงมาส่งหนังสือมาครับ
เสียงที่ท่านได้ยินก็คือ
ประชาสัมพันธ์บอกกับผู้ที่มีรายชื่อนี่นะครับให้ออกไปเข้าร่วมประชุมครับอยู่ที่วัดเวลาสามโมงครึ่ง
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบ ประชาสัมพันธ์นะครับผม
ครับผมกราบที่ขออนุญาตอ่านรายชื่อครับ
อยู่ชนบทก็อย่างนี้แหละครับ
พี่น้องก็ที่ได้ออกไปรับฟัง
กระจายเสียง
ครับในเรื่องราวต่างๆของทางธนาคาร
ให้ชาวบ้านรับทราบ เรื่องนู่นนี่นั่นครับผม
ครับตอนนี้นางป่านี้ครับผู้ขุนทศ ทางวันยาจันทูเขียว
ก็จะมีดัง ต้องกราบขออภัยด้วยครับท่านครับ
นางศรีอารมณ์ชัย นางม รัฐลมกด
เริ่มออกมาจากลำโพงครับผมเสียงก็จะ
นางวิไลสาธร นางปัญญาสิชัยนางจันนวล
ลด ลงมาเรื่อยๆครับผม
สังเทียครับ
ใส่บาตรร่วมกันครับท่านครับ
รายชื่อครับที่พี่น้องต้องไปเข้าร่วมประชุมที่วัดนะครับเพราะว่าเป็นแนบรายชื่อมาพร้อมครับให้ประชาสัมพันธ์บอกพร้อม ครับบอกพี่น้องพร้อมครับบางคนบางท่านก็ที่ อ่า ได้มาที่เรื่องนั้นไปครับเพราะว่า พวก เข้าใจบางเทื่อกะที่ว่าที่บ่ได้ไปประชุมครับนี่ก็เลยแนบรายชื่อมาพร้อมตามที่ผมได้ประชาสัมพันธ์รายชื่อไปแล้วครับ ก็คอยออกไปเข้าร่วมประชุมที่วัดศรีลม บ้านกุลลมของพวกเขาเวลาสามโมงเช้านะครับกับสามโมงเช้าของ มื้อนี้นะครับ ที่วัดครับ ออกมาที่วัดศรีลม บ้านกุลลมของพวกเขา ขอแจ้งให้ได้รับทราบนะครับ ครับแล้วก็อีกเมืองหนึ่งนะครับก็เป็นครับ โครงการครับสืบสาน ประเพณีครับวันลอยกระทง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หน้าบุญหนองนาแซงครับบ้านหนองนาแซง
สาธุ
อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิครับ
สาธุสาธุสาธุคร
ก็จะจัดัครับ
บไปไหนกันหมดครับวันนี้
สืบสานประเพณีครับเป็นในวันที่ ยี่สิบเจ็ดครับพฤศจิกายน สองพันห้า
วันนี้ ลมหนาวมาอากาศเย็นเป็นพิเศษครับผม
ร้อย มีพิธีครับ หลายอย่างครับมีการ แห่นางนพมาศ
ใส่บาตรร่วมกันครับท่านครับ
มีพิธี ที่บวชกระทงครับขอขมาครับแม่น้ำคงคาครับ มีพระคุณเจ้าครับเจริญพระพุทธมนต์อยู่นี่ครับแล้วก็ มีครับ นายอำเภอเมืองชัยภูมิ
รับศีลรับพรร่วมกันครับท่านครับ
ในการ
สาธุ สวัสดีครับแม่ สาธุสาธุคร
เป็นสามัคัคีครับของบ้านกุดละลมของเราครับทั้งสามหมู่บ้านนะครับซึ่งเป็นเจ้าภาพครับงานกฐินครับ
บ
จัดเป็นในวันที่สิบแปดนะครับเป็นมือโฮมครับสิบเก้าครับเป็นมือทอดครับพี่น้องท่านใดครับอยากร่วมบริจาคครับ
บรรยากาศวันนี้นะครับ
ก็เป็นเจ้าภาพ
ก็ออกจะ
กฐินครับสามัคคีในครั้งนี้ครับ
ครึ้มๆสักนิดหนึ่งครับผม
ตามกำลังศรัทธาหรือว่าอยากบริจาคเป็นกองครับกองใหญ่กับ สองพันห้าร้อยหกสิบหกบาท ครับกองกลางก็เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทกองน้อยก็สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับหรือว่าอยาก เป็นกฐิน กลางหมู่บ้านครับตามกำลังศรัทธา ครับคนละเล็กคนละน้อยคนละร้อยสองร้อย ที่สร้างกฐิน
ด้านหน้ามองไกลๆนะครับ รู้สึกว่า จะไม่มีคนใส่เลยนะครับ เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งครับผม สงสัยคิดว่าจะไม่มีแล้วนะครับผม ผมขออนุญาตส่งพระเอาไว้เพียงเท่านี้ ขออนุญาตหยุดการถ่ายคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอบพระคุณครับสำหรับการรับชม สวัสดีครับ